ขึ้นเรือระวังลื่นเลยแม่ ข้างบนเหรอ ข้างบนข้างบนข้างบนมาข้างบน มีเรือสำราญ โอเคโอเค เดี๋ยว มา โยกเหรอเดี๋ยวนี้ มันเดินได้อยู่แล้วไง ฟ้าก็แค่นี้เนาะ เห็นเนี่ย นี่คือแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ <laughs> เขางงอยู่ สวัสดีเช้าวันที่น่าจะ6ป่ะ5เช้าวันที่5วันนี้ เมื่อเช้ามีหิมะตกอยู่แล้วนะตอนนี้เรากำลังจะไป ลงเรือสำราญล่องเรือในเขื่อนสามผา เนาะอันนี้ก็ตอนนี้ คนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ากำลังลุ้นอยู่ว่าจะสามารถที่จะล่องได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนก็ตัวหิมะก็ตกอยู่แล้ว
เห็นแล้วค่ะมอง
เริ่มฮิตเริ่มฮิต เพลงฮิตในจีน
ของเรารอกันตรงนี้ก่อนนะครับ
ตอนนี้เป็นเขื่อน สามผา เป็นที่เที่ยวสำคัญของ เมืองอี๋ชาง นะครับ น่าจะล่องตรงนั้นเลย เป็นเรือลำใหญ่เนาะมีประมาณ4ชั้น เดี๋ยวไปดูกันนะ ตอนนี้เราได้บัตรมาแล้วอันนี้เป็นบัตรลงเรือ ตาม เข้ามาแล้ว เดี๋ยวกำลัง ลงเรือกำลังลงเรือ หิมะตกอีกแล้ว ถนนลื่นนิดนึง
เดินลงไปก่อนนะคะเดินตามลงไปก่อนนะคะ
นี่ทางลงเนี่ย
เราลำนู้นนะครับลำซ้ายมือนะครับ
โอ้ลำซ้ายใหญ่ไปสวยเลยอลังอลังอลัง อันนี้คือ เรือลำใหญ่ จะมี4ชั้นเป็นเรือนำเที่ยว ชมเขื่อน ระยะทางประมาณ38กิโลนะครับ ซึ่งจุดเด่นตรงนี้ก็คือว่ามันจะเป็นเขื่อนที่เป็นลิฟท์น้ำ นะก็คือว่าพอจะขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะปล่อยเขาจะปล่อยน้ำลงมาดันเรือขึ้นไปแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือลำซ้ายนู้น หิมะตกแล้วหิมะตกตลอด โอเค ถึงแล้ว
ผมจะมองไม่เห็นอะไรต้องบอก
โอเคไป เรือลำใหญ่ไหม สวยเลยแหละ ดูเรือ ดูหิมะเกาะหิมะเกาะ เกาะเล่น ขึ้นเรือระวังลื่นเลยแม่ โอเค รอตั้งนาน เอ๊ะ ลงไปไหนข้างบนเหรอ ข้างบนข้างบนข้างบนมาข้างบน เอา อันนี้เป็นบรรยากาศเรือนะครับ มีเรือสำราญ โดยรวม ก็ดูอลังการดีนะ จริงๆไม่มีโต๊ะอย่างนี้ เมืองไทยน่าจะมีแบบนี้บ้างนะ นี่เราจะไปล่องแม่น้ำ แยงซีเกียง เฮ้ยอันนี้เขาจองมาแล้วเปล่า
ไม่ได้จ่ายเราไม่ได้นี่นะ
หรือว่านั่งได้วะ
เขาจองไป
เดี๋ยวถามก่อน
หลายที่เหรอ ต้องหา
เอาโต๊ะก่อน
บ้านเขาก็จะกระจาย
มาเดี๋ยวค่อยมานี่เอา ลง โอเค
เรานั่งไม่ต้องรวมกัน
โอเค
เอาเท่านี้เลยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะไปหาเพื่อนก่อน
ได้
มันได้หลายคนค่ะได้7 คน
8มั้งอันเนี้ย8 คน โอเค
นั่งไปก่อนเดี๋ยวที่ไม่มีหรอก
กำลัง อันนี้เป็น โต๊ะ สวัสดีครับ Snack box จะมี snack box ให้แล้วก็น้ำชา หนึ่งเซต มีนะครับแก้ว ผมแบ่งแก้วให้
สวัสดีนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เป็นคนไทยนะครับ ตอนนี้ ท่านใดที่ยังไม่มีที่นั่งนะครับเราเปิดบริการอีกที่หนึ่งนะครับที่บริเวณชั้น2ด้านท้ายเรือนะครับ
นี่เป็นอะไร ปลา
เรียนเชิญได้เลยนะครับตอนนี้ที่นั่งเปิดใหม่เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคณะคนไทยนะครับ
นี่เป็นชิคเก้น ก็ตุ๊กตาหนึ่งตัว <laughs> ตุ๊กตาด้วยหนึ่งตัว
ชั้น 2 ด้านท้ายเรือนะครับขึ้นไปชั้น2เลยนะครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ตรงนี้มีอะไรบ้าง อ๋อนี่น่าจะกระดาษชู่ เดี๋ยวพาชมเรือนี่เรือกำลังออก อันนี้คือแม่น้ำแยงซีเกียงนะ ในเมืองอี๋ชางแล้วเดี๋ยว จากนี้ไปเนี่ยเราจะล่องไปอีกประมาณ38กิโล นะครับใช้ประมาณเวลาประมาณสัก3ชั่วโมง ไปถึงตรงเขื่อนปุ๊บเนี่ยก็จะไปที่ เขื่อนน้ำเป็นลิฟต์น้ำ เนาะ เรือลำใหญ่มาก เรือเราก็ประมาณนี้เหมือนกันเนาะ ไซส์นี้เหมือนกัน ไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยเป็นเรือสำราญ ข้างในก็มี สิ่งอำนวยความสะดวก มากมายเนาะมีครบเลยนะครับทั้งอาหารเครื่องดื่มโต๊ะรับรอง ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2นะชั้นล่างเนี่ยเป็นชั้นที่ สามารถนั่งได้ฟรีเนาะซื้อบัตรเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็สามารถนั่งได้เลย ตั้งแต่ชั้น2ต้นไปเนี่ยจะเป็นโต๊ะที่เป็นข้อ อันเนี้ยคือเราต้องเสียเงินเนาะโต๊ะที่เรานั่งเนี่ยนั่งได้ประมาณ 6-8 คนนะ268หยวนตกประมาณ 1,300 กว่าส่วนชั้น3นี่เป็นห้อง ซึ่งมีโต๊ะกลางเนาะอันนี้ก็จะ private หน่อยแล้วก็สามารถเดินไปหัวเรือแล้วก็ท้ายเรือได้แต่ว่าต่อให้เราชั้น1ชั้น2เนี่ยเราก็ สามารถเดินไปได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราผมจองไว้ที่ชั้น2นะ ใช่ชั้น2นั่งสบายๆหน่อยแล้วก็มี ของกินเล่นเดี๋ยวไปดูรอบๆเรือ อะไร ใช่ใช่ ทีวี snack box ด้วยนะ
也是我们今天此行经过的第一座长江大桥。
宜昌已建成
ทำไร ต่อแถวทำไรคะ อันนี้กำลังต่อแถวเอา เครื่องรางของขลังที่เขาแจกนะครับ
ฮะ โอ้ต้อง
อ๋อโอเคโอเค
แลกอาม่าเขาตรง
โอเคโอเค หายไปใบหนึ่งเหมือนกัน
บ้าจะต้องเอาเดินไปแลก
โอเค นะต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นเนาะ ผมทำบัตรหายเดี๋ยวต้องไปแลกใหม่
餐桌垃圾
ได้มา
โยก
โยกเหรอเฮ้ยนี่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 อันนี้ของมิลิน
ใช่นี่ของแรก
อันนี้ของอาม่า อันนี้ ของมี
อันนี้ ใช้ใบนี้แลก
โอเค
ไปตรงนู้น
ได้แล้วป้าไปไหนของป้าไปไหนของป้าทำหาย
ของป้าอยู่กับม่า
ไอ้กรรม ของป้าทำหาย
ฟ้าลองออก
เหรอเปิดไม่ได้ใช่ไหม
เปิดไม่ได้
เออหายไปไหนไม่รู้อ่ะต้นงงมากเลย
ไปหาลองไปหาดูสิคะ
งงอ่ะ แล้วฝั่งมันฟรีเหรอ
เนี่ยเขาบอกเปิด
มันเดินได้อยู่แล้วไง เดี๋ยวจะพาไปหลังเรือ นี่ ไหวป่ะเราอ่ะ โอ้มีนี่ด้วย นี่ นี่บรรยากาศ
สวยเนาะ
ใช่อันนี้คือแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ เราอยู่ในแม่น้ำแยงซีเกียง ความกว้างเนี่ยผมว่าน่าจะพอๆกับ แต่แคบกว่าแม่น้ำเจ้าพระยานะ แต่แคบกว่านะผมว่า พอๆกันไม่รู้ โอเค ด้านบนเดี๋ยวต้องไปชวนแม่ลงมานะ ชวนอาม่าลงมา
นี่กลับได้แล้วนะ
<laughs>
ลืมใส่เสื้อมาถ้าใส่เสื้อมาอยู่ต่อได้ ตอนนี้หนาวลืมใส่
ทรมานเด็กหน่อย <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวไปชวนอาม่ามาหลังเรือดีกว่าถ่ายรูปกันไหม
โอ๊ย ไปไหน
โอเค ไป
เราผ่านตรงนั้นไม่ได้
ไปเดี๋ยวเราไปอันนี้เราชั้น 4เป็นบริเวณของท้ายเรือนะครับ ท้ายเรือ
ลงนั่นแหละ
ท่านี้แหละอยู่นี่เราจะได้เห็นธงชาติด้วย
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน เพราะเราเริ่มหนาวกันแล้ว เรือ หิมะเต็มเรือเลย นะ เย็นมากเลย เมื่อกี้เรามีแต่ถ่ายไอ้นี่เรายังไม่ถ่ายวิดีโอแบบไอ้นี่เลยนะเดี๋ยวก่อนนะ มือปลาก็แค่นี้เนาะ เห็นเนี่ยเห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วเห็นไหมเห็นไม่
เห็นแล้ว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  นี่คือแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ เรากำลังล่องเรือไป
เขากำลังสงสัย
เขื่อน เขางงอยู่
ไหนลูก
เขาสงสัยแล้วก็สงสัยเหมือนกัน คือถ้าอยู่เมืองไทยก็จะอายนิดนึงแต่ว่าอยู่ที่โลกเราค่อยอายเท่าไหร่ เราจะด้านนิดหนึ่งนะเวลาเราอยู่ที่นี่ ไป
เขาไม่เห็นเราไม่รู้จักเรา
ใช่ประมาณนั้น อ๋อนี่ VIP
ห้อง VIP
นี่ VIP
เป็นห้อง
ใช่
ฟ้าเอาหัวน่ะเอาฟ้าเอา
ฝั่งเดียว
ฟ้า
อันนี้เป็นบริเวณ อาหารที่ให้บริการนะครับของบนเรือจะมีพวกป๊อปคอร์น ต่างๆขนม นี่เป็นราคา เอ๋
ไม่ต้องเดินผ่านเดินธรรมดาเดินธรรมดาเดินธรรมดาไม่ต้อง
อันนี้เป็นอะไร อ๋อนี่เป็น souvenir
ไม่ต้องการเดินปกติแต่เดินช้าลงแค่นั้นเอง
ใช้การ์ดก็ได้ใช้แต่ต้องเป็น Union Pay เท่านั้น
เดินไม่ธรรมชาติเลย
ตรงนี้เป็นบริเวณหัวเรือ นี่ ไง วิวแม่งสวยมากอ่ะ สวยไหมลูก
เนี่ยดูกระโปรง
อากาศเย็นมาก ทั้งเย็นทั้งหนาวทั้งสวย
หนาวมากเลยดูผมสิ
ตอนนี้เรากำลังถึงเขื่อน สามผานะฮะซึ่งเดี๋ยว หลังจากถึงเขื่อนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีลิฟต์น้ำนะ ดันเรือขึ้นไป อันนี้เรากำลังจะเข้าไปในเขื่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีการเป่าระดับน้ำนะ
那么大家上游去，大家今天体验到这个坐船闸的过程呢，我们是水涨船高的一个过程。那也就是说，也是要体验。那么现在呢，我们船已经是开到闸里面来了，因为刚才是提醒过大家了啊。
คนขับรถเก่งมากเลย สูงมากเลยสูงมากเลย ตอนนี้น้ำกำลังเข้ามาในช่องนะครับเดี๋ยวจะดันเรือเราขึ้นไป
哇，破闸门了！你看这个闸门。
ตลก กำลังจะออกจากเรือนะครับตอนนี้ถึงที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้ว วิ่งมาประมาณ38 โลเนี่ยนี่ ใช่ ท่าเรือแล้วที่หมาย นี่ดิโอเคหิมะยังตกอยู่นะ
อาม่าเดินตรงนี้นะอย่าเดินออก
ลื่นๆนิดนึง โอเคขึ้นมาจากเรือเรียบร้อย ด้านหลังเป็น background เรือเนาะ ส้มเต็มเลย ไม่เป็นไร ชา ไม่กินชา
ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับ ฝั่งนู้นนะครับ
5元一包，茶叶5元一包，
ตรงไปเลยครับตรงไปเลย
5元一包茶叶，茶叶5元，茶叶5元一包。茶叶5元一袋，茶叶5元一袋，5元一袋。
อากาศเย็น ภูมิประเทศสวยนะ รอบหมอก บัสเต็มเลย
นั่นน่ะอย่างที่ถามดีเจเนี่ย